สวัสดีค่ะเพื่อนชาวเฟซบุ๊กทุกคนนะคะวันนี้ซันอยู่ที่ร้านโคสโตนค่ะอุ้ยโฆษณาได้ป่าวจะโดนจับหรือเปล่า วันนี้นะคะเราจะมารีวิวการชวนชิมที่ทำยังไงนะคะทำให้เราจะมีความสุขกับอาหารทุกมื้อที่เรากิน เราจะต้องมีตัวช่วยดีอย่างตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งจะบอกกันว่าน้ำหนักแซนขึ้นจากประกวดมาทั้งหมด6โลนะคะ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยจะต้องใช้ร่างกายแล้ว เพื่อขึ้นงานไม่ใช่งานอะไรทั้งสิ้น งานการเป็นนางงามนะคะ แล้วก็ต้องมีตัวช่วยที่จะลดน้ำหนักก็คือเจ้าตัวนี้ พรีโมตัวนี้นะคะมีสารสกัดนะคะ ที่ช่วยในการบล็อกแป้งบล็อกไขมันบล็อกน้ำตาล burn ช่วยเผาผลาญไขมันนะคะไม่ว่าจะเป็นไขมันเก่า แล้วก็ช่วยดักจับไขมันใหม่ไปจนถึงนะคะดีท็อกซ์หลายคนคงรู้ว่าการดีท็อกซ์เนี่ยจะเป็นช่วยทำให้ขับสารพิษนะคะ แล้วก็เอาของเสียที่ไม่ดีออกจากร่างกายนะคะ สุดท้ายเมื่อเราดีท็อกซ์แล้วนะคะ ผิวของเราก็จะเปล่งปลั่งและจะช่วยให้ bling ขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้ จะบอกกันว่ากินง่ายมากๆเพราะว่าข้างในเขา อุ้ยทำไมน้อยอ่ะ ดูดิ มันลงไปตกอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งเขาจะทำมาเป็นขั้นๆแบบนี้นะ แล้วก็กินง่ายมากๆ วิธีการทานนะคะก็คือ อันนี้นะคะ แล้วก็จะทำการฉีกซอง ออกไปแล้ว แล้วที่การทานนะคะ เทลงไปใต้ลิ้นเลยค่ะ แล้วก็อมไว้สักพักหนึ่งนะคะ มันจะละลายไปเลย ซึ่งกลิ่นนะจะคล้ายๆวิตามินซีทานง่ายนะคะ แล้วก็ให้ประโยชน์ด้วยอย่าลืมนะคะพรีโมตัวนี้นะคะ ช่วยบล็อก burn นะคะดีท็อกซ์แล้วก็ bling เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าพรีโมตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่ดี เพราะว่าเขาเนี่ยได้รับอย.นะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานเพราะว่าฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวซันจะทิ้งที่ติดต่อไว้ให้ทางด้านบนคลิปนะคะ แล้วก็เอาไปเป็นตัวเลือกดีๆนะคะ ในการที่จะหา อาหารเสริมต่างๆนะคะ ที่จะมาช่วยในการที่จะช่วย ทำให้เราเนี่ยได้มีความสุขกับการกินมากยิ่งขึ้นนะคะ